สวัสดีครับท่านกำลังรับชม อัด อะไรก็ไม่รู้ เอ้ยไม่ใช่ ผมเปิดรายการใหม่นะครับนั่นก็คือ อัฐตเวนล่อบ้านคนอื่นอ่าวันนี้ปีหนึ่งอยู่นะครับวันนี้จะมาแนะนำห่านนั่นเองอ่าอ่านตัวอะไรไม่รู้ ไปดูกันเลยไป นี่ครับห่านมันเป็นตัวอย่างเงี้ย นี่ครับห่านห่านเป็นตัวอย่างงี้เนี่ยเนี่ยตัวอย่างเงี้ย นี่ห่านห่าน ผมรีบไปแหละเหม็นขี้ไก่
โทรแล้วเนาะไปสิหู
แป๊บนึงนะครับรออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมมา
ขนาด บอกอีนี่แล้ว อ่าบอกอ่าโทรศัพท์ว่าจะมันโทรเองตอนนวลตัวว่าสิโทรว่าเด้อ
ไอ้ละข่อยก็เอาให้เพิ่นเบิ่งเมื่อวานยามมื้อเช้า
จังหนึ่งสามแล้วก็จังหนึ่ง ขนาดถ้าเห็นนั่นแม่จริง
บ่แม่นอันคือจังซี่นะยาย
เสร็จธุรกิจแล้วครับป่ะไปกันเลย
เพิ่นนั่น เป็นคนบอก บอกแม่เออก็ข่อยก็บอกมันจังไดดอกข่อยว่าบ่ คืออยากให้โตแล้วเพิ่นยังเข้ามันก็ยังเห็นน่ะบอกอยู่
นี่ครับผมพาไปดูนะครับ
บ่ แม่นอยู่แต่ว่ามันก็หลายมื้ออยู่เห็นบ่เพิ่นก็ยังว่า
นี่ครับเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย นี่คือบ้านของห่านหรือ อะไรนะครับเนี่ยมันวิ่งไปแล้วนะมันวิ่งไปแล้วนะน่ะน่ะน่ะวิ่งไปแล้วนะน่ะน่ะมองเห็นไปแล้วครับสังเกตดีๆจะมองเห็นนะครับ อ่ะผมก็ให้มาแนะนำตัวอย่างนี้ นี่ ท่านผู้ชมยังไม่รู้ใช่ไหมครับว่าผมอยู่ที่ไหนผมอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองอ่า ไอพิชการเรนอะไรพูดไม่ออกเนี่ย ผมขอฝากถึง เก้า ผมขอ ฝากบอกว่าเก้าฟิลเอ้เก้าพงอ่า เคยทำ YouTube ลง YouTube เปล่าอ่าถ้าลงได้ผมจะท้าผมจะบอกว่าเก้าเมื่อไหร่จะลงบอกซะบอกหลายครั้งไม่เห็นลงเลยอ่ะ ก็ว่าไม่ได้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน part ต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามคลิปไปด้วยนะครับ มา ดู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  บาย บาย